สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำบายดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องพ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้ได้ข้าวแลง ว่าไงว่าแต่เฮ็ดเวียกหั้นได้ถอดสดอยู่จ้า ได้อ่า ตำบักแครอท กับผัดหมี่จ้า <laughs> ทอดปลาทูสองโตจ้า ว่าไงได้หยัง ส้มผักคือเก่าจ้า
Yum, yum. กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อไข่ดาวสองหน่วยจ้ะ ผักกะ
Mm-mm.
ในสวนนั่นเก่ามาพี่น้องจ๋ากินนำกัน Tonight we just have um we have a uh, stir fry uh, uh,
Beef.
beef <laughs> basil and uh, two fried egg. I have um a carrot salad and stir fry um white white noodle chicken and fry two fried mackerel and uh, my veg- vegetable in the garden. Please come join us for dinner.
Yum.
มาเด้อน้องฝนไอเอ็มมากินข้าวแลงนำแม่ละ น้องหอมมาได้จ้า น้องกิดแครีฟาร์ม น้องไก่ป้าไก่บายอินเดียจ้า น้องมาลี่มาเด้อน้องมาลี่ เอฟ ซี น่าฮัก เบิร์ดสุผู้สุคนจ้า เอฟ ซี ทั้งลำลูกกา น้องหนู เจ แอล มาได้อจ้ามา กินนำกันเบิร์ดสุผู้สุคน น้องนงฟังลาวเฮาเบิร์ดสุหม่องสุบ่อนเนาะจ้า ทั่วยุโรปเฮามันมา
Mm.
อืม ส้มผักนี่สวยสุดท้ายแล้ว
Hey, that beef one's so good.
อืม อืม มาจ้า We forgot to say thank you everyone.
Mm.
It's so hungry. ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยจ้า มาพี่น้องจ้า ทั้ง ทั้งหิวทั้งลืมทั้งเฒ่า <laughs> อืมแซ่บมาจ้ะ New Zealand อ่ะเขาเอิ้นช่วงอัน Daylight Saving พี่น้อง Daylight Saving กลางเว็นหลายกว่ากลางคืนจ้ะลักษณะ
Mm.
More daytime and night time now.
Mm.
อืม
Yeah, so it's still light
อืม
at like eight, nine o'clock at night.
กลางเว็นสิละอ่าก็คือสิแบบว่าสองสามทุ่มนี่ยังสิแจ้งอยู่จ้ะอืมปลาทูอยู่หม้องท้องมันคือมันแท้
Oh.
เสียงลูกชายหลาเฮ็ดงานจ้ะเพิ่นมาเฮ็ดอันชั้นวางรองเท้าให้แม่จ้ะ
Hmm.
กินตำส้มต้องใช้มือนะจ๊ะจั่งคัก
Yeah, that means we're actually six hours ahead now instead of um, five.
อืมพ่อใหญ่ว่าอั่นบัดนี้มันก็สิหกชั่วโมงจ้ะก่อนเมืองไทยเรา New Zealand สิแจ้งก่อนก่อนเมืองไทยเราหกชั่วโมงจ้ะ
Actually, I didn't think about that for um, when we upload. I'll have to, um, I might change.
มาเด้อจ้ะ อืม ผักแป้น ผักแป้นกินกับตำบักหุ่ง ผัดหมี่ อืม อืม
Mm-mm-mm.
อืม
That's so good.
ครับ
Mm.
ไม้มันแซ่บจัง
Not beef though.
อืม อืม How's my mouth?
Oh, you've got some.
<laughs> ติดอยู่ข้างปากเอาเข้าไปเลยละ ถ่วงให้ด้วยพี่น้อง
Mm.
อืม
You just can't pick apart real.
อืม จ้ะ
Mm. So good.
อืม อุ้ย <laughs> ใช่ไง หนอกหูแล้วเด้อพี่น้องขอเดา มันใส่เครื่องอัน จออันจอใหม่เพิ่น ลาพี่น้องไปก่อนจ้าเดี๋ยวพี่น้องสิหนวกหูลูกชายเฮ็ดเวียกจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
Up and go. Bye.